รัสเซียซีเรียบุกภาคพื้นดินปราบ IS ที่เมืองฮามาเมืองฮอมส์ราบ วันที่ 8 ธันวาคม 2567 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์สู้รบในแนวรบซีเรียนะคะ วันนี้ดุเดือดหนัก ไม่ว่าข่าวสารจะดูเหมือนว่าซีเรียแย่แน่ๆแต่มันเป็นเรื่องแปลกที่การเคลื่อนไหวทางทหารของรัสเซียและซีเรียยังคงดุดันนะคะ ล่าสุดเครื่องบินรบซีเรียรัสเซีย พากันไปทิ้งระเบิดกลุ่มติดอาวุธในเขตชนบททางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองฮอมส์ เป้าหมายแม่นยำเลยสูญเสียจำนวนมากด้วย กองทัพซีเรียระดมยิงปืนใหญ่และขีปนาวุธล็อกเป้าไปยังตำแหน่งกลุ่มติดอาวุธในชนบทของเมืองฮามาและฮอมส์คือภาคพื้นดินน่ะลุยสองเมืองเป็นหลักนะคะช่วงนี้ อีกด้านหนึ่งกองทัพซีเรียเปิดเผยว่า กองกำลังของซีเรียเคลื่อนกำลังและเปลี่ยนตำแหน่งในดาราอาและสุเวดา นี่เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ที่ราบสูงโกลานนะคะ เกิดการบุกจากกลุ่มติดอาวุธที่สนับสนุนโดยอิสราเอล สื่อบางฉบับบอกจลาจลนะคะ ที่จริงเปล่าก็ IS นั่นแหละที่อิสราเอลสนับสนุนบุกค่ะ ก่อความวุ่นวายแล้วก็สร้างความไม่มั่นคงเพื่อที่จะประสานกับกลุ่มอื่นๆ มีการเคลื่อนไหว ใกล้เคียงนะคะที่เมืองใกล้นี้แหละ ระบบป้องกันภัย S-400 ของรัสเซียเคลื่อนออกจากที่เดิม เพราะว่าที่นี่กำลังอยู่ในระหว่างการตะลุมบอน อันนี้เพื่ออะไร เพื่อเตรียมสกัดขีปนาวุธจาก ฝ่ายปรปักษ์ รับการโจมตีจากฝ่ายศัตรูหรือไม่ อันนี้ก็ต้องดู แต่ถ้าบอกว่า เอาหนี เอาเพนเหมือนกับเมื่อวานนี้บอกว่ารัสเซียถอนกำลังเรือออกจากท่าเรือตาตัสทิ้งซีเรียแล้ว โอ้ตรงข้ามค่ะ เมื่อวานนี้เรือถอนออกไปนั่นนะยิงถล่มอิดลิบดับหลายร้อยค่ะ อันนี้เป็นการรายงานจากสื่อ Al Alam News Network นะคะ เขารายงานความเคลื่อนไหวโดยนักข่าวสายทหารในพื้นที่สู้รบโดยตรง เนื่องจากการจู่โจมของ IS มุ่งเป้าไปที่สะพานเชื่อมระหว่างชนบทเมืองฮอมส์กับเมืองฮามา ในขณะที่กองทัพของซีเรียนำกำลังเสริมทางทหารขนาดใหญ่ บุกมายังชานเมืองฮอมส์แล้ว กองทัพซีเรียยังได้ขับไล่การโจมตีของกลุ่มติดอาวุธจากพรรคเตอร์กิสถาน อุซเบกิสถาน และทาจิกิสถาน พวกนี้ IS ทั้งนั้นนะคะ เป้าหมายนะคะ กลุ่มติดอาวุธพวกนี้ล้วนแล้วแต่ไปตั้งหลักจะทำลายที่แถว ตากาเลีย ทางตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรีย พยายามหันเหความสนใจของกองกำลังซีเรียจากการรุกคืบของกลุ่มติดอาวุธ IS ที่ฮามาและฮอมส์ แต่จริงๆแล้วก็แบ่งกำลังได้ ในที่ที่อยู่ไกลก็ใช้ลูกยาว ในที่เฉพาะหน้าและเป็นเมืองสำคัญ ก็บุกภาคพื้นดินด้วย โดยใช้กองกำลังทางอากาศนำร่องก่อน กองทัพซีเรียยืนยันนะคะ ว่าสามารถยึดคืนกองพลน้อยกองกำลังพิเศษที่ 87 และสนามบินทหารฮามาได้ แล้วก็ทำลายการปิดล้อมหน่วยที่ถูกปิดล้อมจาบัลเซนอัลอาบิดีนนี่เป็นเมืองทางชนบทตอนเหนือของฮามา นั่นก็คือแนวรบที่ฮามาไม่ได้แตกสลายอย่างที่สื่อหลายฉบับบอกนะคะ กองทัพซีเรียประกาศการส่งกำลังกลับไปที่รอบๆเมืองฮามาในส่วนตอนกลาง อันที่พูดไปตอนแรกนี่คือเขตชนบทเขตชานเมืองนะคะ เขาส่งกำลังเข้าไปสำรวจลาดตระเวนในตอนกลางด้วย เพื่อปกป้องรักษาชีวิตพลเรือนในเมืองนี้หลังจากการโจมตีของกลุ่มผู้ก่อการร้าย รัฐมนตรีกลาโหมซีเรีย นายพลอาลีมะห์มูด อับบาส อธิบายในแถลงการทางโทรทัศน์นะคะ บอกว่าการดำเนินการทางทหารในบริบทของยุทธวิธีการต่อสู้ มันเป็นเรื่องจำเป็นในการเปลี่ยนตำแหน่งและการจัดกำลังเพื่อที่จะตอบโต้หรือต่อสู้กับฝ่ายปรปักษ์นะคะ ซีเรียพร้อมด้วยกองทัพประชาชน ผู้นำและการสนับสนุนจากพันธมิตรและมิตรสหาย สามารถเอาชนะความท้าทายในภาคสนามได้ ไม่ว่ากลุ่ม IS และกลุ่มกบฏจะรุนแรงหรือยากเย็น ก็จะสู้นะคะ อันนี้เป็นคำประกาศของแม่ทัพกองทัพซีเรีย กองทัพซีเรียยังบอกอีกว่า เป็นเรื่อง fake news ที่มีรายงานจากกลุ่มติดอาวุธว่า กองทัพซีเรียประกาศถอนตัวจากฮอมส์เขาบอกว่านี่หัวโดอยู่นี่ลาดตระเวนอยู่นี่ ขับไล่ IS อยู่นี่ปะทะกลุ่ม IS ด้วยกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ต้องออกมารายงานเป็นระยะเลยทางทีวีนะคะ นี่แสดงว่าไม่ได้มีการเตรียมการทางด้านโซเชียลมีเดียเหมือนฮิสบุลลอฮ์ในเลบานอน รายงานล่าสุดจากสื่อรัสเซียนะคะ กองกำลังการบินและอวกาศรัสเซีย รายงานผลการปฏิบัติการโจมตีกลุ่มก่อการร้ายที่เมืองฮอมส์ทำลาย IS ไปแล้ว 300 นาย สรุปยุทธการปราบ IS ของรัสเซียซีเรียก็คือ ถล่มจากฟ้าด้วยขีปนาวุธและ FAB 250 อานุภาพของ FAB ก็เห็นชัดที่ยูเครนนะคะ ว่าไม่รอดหรอก ส่งกองกำลังภาคพื้นดินปะทะกับ IS หลังการโจมตีทางฟ้าเรียบร้อย เหลือรอดชีวิตไม่เยอะนะคะ แตกกระเจิง ภาพเหล่านี้ทางฝั่งของกองทัพซีเรียยืนยันว่าส่วนที่เหลือรอดชีวิตกระเจิดกระเจิงค่ะ แต่มันไม่มีภาพและรายงานในสื่อตะวันตกและอิสราเอล ดังนั้นภาพรวมก็คือ ศึกซีเรียยังไม่จบง่ายนะคะ ไม่จบง่ายตามความคาดหวังของสหรัฐและอิสราเอล ตุรกี ที่มีส่วนร่วม ตอนนี้ทั้งสามเป็นตัวนำบทผู้ร้ายค่ะ อัสซาดผู้ไม่ยอมจำนนให้ผู้รุกราน ที่แท้จริงกับผู้ช่วยหรือพระเอกตัวจริงอย่างรัสเซีย จะรับมืออย่างไรต่อไป โปรดอย่าได้กระพริบตาค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย มีโอกาสทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนเราบริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302-298-9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยค่ะ